สวัสดีค่ะอีหล่าหัวตะมาบ่ไปนอนใส่มื้อนี้มื้อนี้กินอาหารเด็กน้อยต้มจืด เพราะว่าเฮากินข้าวเจ้า ไปนอนใส่มา นอนรีสอร์ทเออเดี๋ยวพักผ่อนเต็มที่เนาะ อ้าวเดี๋ยวก็เดิน เดี๋ยว ตั้งหลักก่อนเดี๋ยวอีหลาย่างเร็ว <laughs> อีหลาฮักแพงเพิ่นมาแล้วพี่น้องแม่หนุ่ยกำลังว่าสิกินข้าวไปนอนรีสอร์ทมาพุ่นอยู่ไสละเต็นท์บัดนี้ไปย่างแม่แหม่มย่างเออแม่หนุ่ยไปหล้มบ่น้อบัดนี้ไปแล้วพี่น้องย่างบ่ทันเพิ่นเด้บัดนี้นั่งลงรถมาพอดี
ผู้ใดมาละบัด
ไม่สองพันค่ะ
แหมมาละหมานเลย
เออมากประมาณอยู่
อ้าวพี่บิวตี้สวัสดีครับพี่บิวตี้
สวัสดีค่ะ
นี่หยังมาให้เพิ่นละบัดนี้
อันก็จะฝากเงินมาให้
โอ้
ลาหักแพงสองพัน
อ่ะก็ดีแท้
อุ้งอิงสามพัน
โอ้
บอลโจสี่พันค่ะ
เอาพี่บิวตี้หันมาหน่อยพี่บิวตี้
ย่างย่างว่าท่านได้หอดอยู่
ขอบคุณพี่บิวตี้นะเนาะพี่บิวตี้เป็นสะพานให้เอา
เอาเอาให้ด้วยค่ะแม่นายกลำไยนะคะเอาให้น้องฮักแพงแล้วนะคะเหลือแต่อันนางเอกออมแอมแล้วก็บอลแล้วก็อุ้งอิงนะคะแม่นค่ะ
แม่ลำไยบอก โอ้ ดีแท้ ครับเดี๋ยวคุณแม่ลำไยแม่เจ้าภาพเพิ่นนะ
มา
ลูกสาวมานอนยัง
ว่าท่านหอดเต็นกับมันแล้ว
คือนี่ครับว่าเปิดช่องเปิดช่องเปิดช่องคนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เปิด
ไม่หน่วยปีหนึงผมได้พอดี
<laughs> อ้าว
มาเป็นกระตุกแต่แต่อันนี้
อืมเนาะ
ป้าลูกเขาเลย
แม่แม่มาดูเขาก่อน
แมน
อ่ะลูกเขาเลยแม่หนุ่ยสิ
เบิ่ง
แม่หนุ่ยเท่าบ่ไหนๆมาดูหน่อยมาดูโปรไฟล์มาดูดิมาดูฝากช่องกับ
อีหลีเนาะ เนี่ย
เอฟ ซี สาวน้อยเราหน่อย
ผู้ใดบ้านติดตามก็ฝากกดติดตามให้อีหลาหักแพงเด้อพี่น้องเด้อช่อง
อักแพงลำเพลินโชว์
โอ้
ลำเพลินทูบ่
ฮักแพงลำเพลิน OFFiCIAL
เออ <laughs> สิมาทูมาทีอะไร
เดี๋ยวเพิ่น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 ขึ้นหน้าปกนี่เด้
เออ
นี่แขกเนาะแขกเนาะ
อืม
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะอันไหนให้พ่อดูหน่อย
พ่ออำนวยทำ
บอกดูตรงนี้เออ
ไม่ใช่พ่อปิด
งูเออสร้างมันเถอะ
เออ
ป้าขี้เพิ่น
เวที
คนเบิ่งหลายก็เฮาอีกไหม
เพิ่นกำลังมาแห้ง
เพิ่นกำลัง
ติดตามเลยด้วยค่ะ
เพิ่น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 นี่คอนเทนต์หลายตัวคอนเทนต์หนูจะส่วนมากจะเป็นอะไรลูก
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
โอกาส
ฤดูกาล
อืม
จังหวะและโอกาสบ่
เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวจะให้ร้อยหนึ่งแล้วไปทำคอนเทนต์นั่นแหละนะ
ได้ค่ะ
อันกินข้าวกินน้ำไปนี่
กินแล้วค่ะหนูกินมาม่า
เว้อมาม่าอีกอะ
อ้าว ฮักฮักห้างไว้ตรงไหนฮักห้างนี่ก็เป็นน้องแม่แหม่ม
ค่ะหนูก็จะได้กินข้าวค่ะ
เออแม่แหม่มตาเป้ากับข้าวครัวอร่อยครับวันนี้
แม่นค่ะหนูว่าจะไปฝากท้องแม่หนุ่ยค่ะ
แกงหน่อไม้ส้มก็มี
แกงหอยใส่นอไม่สม แกงนมใส่ดอกกระหล่ำปี
แกง เออ
รุ่นผู้เฒ่านาซีนาซีเคยได้ยินลูก <laughs> รุ่นลูกนาซีเคยได้ยินไหม
บอค่ะ
คือคือบ่เอารูปนั้นไปเฮ็ดแหม รูปที่ใส่ชุดฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนั่นแหม
บุ้ ยอย่างนั้นฟุ้งฟิ้ง
ปิ้ง แม่มากบอก
มัก น่ารักเดะล่ะ เหมาะกับวัยแหม
วัด
พี่ยอดอยู่ไหนคะ
เอาจริง อันนี้
ฟุ้งฟิ้ง
อันรูปนี้มันผู้ใหญ่เกิน
แม่แม่รู้จักคำว่าฟุ้งฟิ้งไหม
หมายถึงจังไหนค่ะ
แกแม่หนุ่ยว่าฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
อือน่ารักคุกคิกคุกคิกแหม
หรือทั้งไอ้อันใหญ่
โอ้ยอายทั้งอายคนนี้
หลีกทางอ้ายแหน่อ้ายหอมแหน่
ทั้งใหญ่ทั้งแม่
เอาแม่มาถึงหน้างานแล้วยังไงก็
ค่ะอยู่งานเรเต็น
เอาแม่ถ่ายรูปให้หลานใส่นะนี่บอ
ใครผู้ใดค่ะ
ให้ลูกให้หลานใส่นะขายยูทูบอ่ะ
ฮัก ฮักแพงมาฮอด ฮักแพงมาฮอดงานก็หมานโลดพี่น้อง
แม่ หนูจะไปถ่าย
ลงรถมาก็เป็นเงินเป็นทองโลดเนาะ
บ่แม่นหางงหางานนะลูกต้นจังโลล่ะนี่มันมาอยู่สาวหน่อยเขานี่ขึ้นหรือลงเนี่ย
ทำเก้าค่ะ
เอาแม่หน่อยแม่แม่หน่อยเขาขึ้นเอาขึ้นเอาเลยลูกจะขึ้นเอาขึ้นเอา
อันลำบากเท่าใดแฮ่งขึ้นบ่
ใส่ไม่หน่อยใส่ไม่หน่อย
จะ
เบิ่งอันบางอย่างนึงอันน้อยใช่ไหม
เอาของพ่อมาละใส่เดี๋ยวไหน
มือสองรึมือสามบุ
ของหนูมันเตือนของเล็กน้อยมากเลยใส่มันพอดี
เอ่อ
สงสัยสิไปหาแนวกินเด้นี่
ว่าเบาเรื่องเพลงใหม่ฟังดูจังหน่อยดูเป็นยังไงสองวันสองวันแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะ
ที่หนูโชว์โชว์เพลงใหม่ไง
อ๋อใช่ค่ะ
เป็นยังไงดีขึ้นไหม
หนูคิดว่าหนูเหมาะกับเพลงนี้
โอ้เป็นคนบอก
เพลงหยัง
แบบมาลอง
อะไรจะซีหูอย่างนั้นหยุดอืม
หนูน่ะ เราเป็นคนลองหนูคิดว่ามันลองกับเข้าไปมันลองมันถือคีย์กับเสียงหนูพอดีเพราะว่าหนูไปขอรถคีย์กับอาจารย์ที่
โอ้พอสุพินนั่น
แฟนคลับ
ขอรถทีก็รถได้เหรออืมแม่นุ้ยก็ไปขอขอบอสหน่อยขอลดค่าตัวหน่อยแม่
บ้าติ เขาขอขึ้นอยู่ของมาขอลง แต่ส่ำนี้ก็บ่พอยาใส่เยอะ
เออ
อืม
นี่ครับพี่น้องโอ้ส่งคนมาแห้งตัวเปิดได้กี่วันแล้วลูก
เปิดได้สาม
สาม
สามหมื่นหก
สามวันนี้
สามวันหรือสองวัน
หกพัน
สาม
สองวัน
สามวันนี้บ่แม่นบ่
อืมวันที่สามเนี่ย
แม่สามวันนี้
เออมื้อนี้วันที่สาม
แม่นุ้ยครับถามเลยครับช่องแม่นุ้ยเปิดสามวันได้เท่าไหร่ครับ
หกสิบคน
<laughs> โอ้บธรรมดาตัวนี้
อันนี้เปิดมาสามปีแล้ว
ประดับแล้วไปนะ กดติดตามด้วยน้องโอ้คือดีแท้
เพิ่นกำลังหัด
นี่ครับพี่น้องเป็นกำลังบ่ได้อยู่ในเศร้าเลยนี่ยืนนั่นนี่ก็ท่อนได้นี่
บ่
โอ้โหมันเป็นเอาเองอันน้องมากมาก
แม่แม่มถามตรงๆลูกสาวเจ้าเป็นอย่างนี้นั่งในรถมากกับเพื่อนบอกมาทำบอกปวดนี่บอก เป็นยังไงดูว่าฟังมันเป็นยังไงบอกกันเนี่ยบอกกันให้หมอฟังเนี่ย
ถ้า หนูเคยไปย่างตลาดกับหมูหมูหนูก็ตีหนูมันอยากอายไหมคะหมูหนูน่ะ
อืม
เอา
หนูก็ย่างไปหนูก็ฟ้อน
มึงมือเพิ่นอ่อนอ่อน
เอาบ่แม่นค่ะมันแบบมันเป็นเองอัตโนมัติ มันไปเอาเองหนูบ่ได้เฮ็ด
ความเคยชินเหรอ
ขอบคุณไอหอมเด้อ
พี่หอม
<laughs>
ค่ะ
แม่นแม่ว่าผิดซื่อๆคุณพี่
มืออย่างนี้ต้องได้ตีมือไว้เนี่ย
ที่จริงแล้ว
อีกกระป๋อนที่เราค่ะ
บ้านบ้านหนูเพิ่นก็เอิ้นแบบนี้
เป็นไอวะ
แม่นค่ะผู้หญิง
ก็ไอคือชัยภูมิแหละ
แม่นค่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวขอขอคำถามหน่อยขอถามหน่อยนะอธิบายคำว่ามันประคบตรงนะ
เอาพ่อไปเห็นเขาบอก
โอ้ยช่องใหญ่เขาช่องหลักช่องไหนเขาดูหมดเลยทุกคนเลย คำว่าไม่ครบตรงคืออะไร
ขาดตรงมันขาดตรง
เอาไม่ถึงเอ็นอย่างงงเลย
ต้องหยัง
ตรงเลยแม่แบบ เวลาหนูได้เงินจากเรียนมาค่ะแปดสิบบาท หนูก็สิเอาเงินของหนูไปใส่อีกเพราะว่ามันขาดตรง
บ่บ่พอร้อย
ให้มันครบร้อย
อ๋อ
ตรงหนึ่งคือจำนวนเต็ม
เข้าใจคำว่าตรงหรือยังครับ
โอ้ อันถ้าแม่นุ่ยถ้าตรงแม่อันหมายถึงสินเด้ สินตรงหนึ่ง
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
อ๋อแปดสิบบาทมันบ่เต็มตรง
ถ้ามันขาดตรงคือจำนวนหน่วย
อ๋อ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 
ครบตรง
อืมเนี่ยพี่น้องเอฟซีเพิ่นเด้อ
อ๋อวันนี้เสนอ
เสนอคำว่า
ภาษาอีสานวรรคำ
คำว่าขาดตรง
ขาดตรงอ้าวพี่น้อง
จากหักแท้นะพี่น้องเด้อ
จากหักแพงเด้อขาดตรงแม่นุ่ยก็เพึ่งฮู้ว่าขาดตรง แสดงว่าแม่นุ่ยนุ่ยขาดตรงซุมื้อ
อ้าย
แม่ได้สิ
ว่าแม่นลูกซื้อแล้วตรงไปใช่หรอวันนี้
สงสัยไปใส่ให้แม่เนี่ยเด้อแม่ได้สี่สิบบาทซุมื้อแหม่มันขาดตรง
ข้อขาด ใส่สิบบาทมันเป็นห้าสิบเนาะ
บ่แม่นต้องต้องอีกหกสิบตัวค่อยสิเต็มตรังเพราะว่าแม่นุ่ยมีแค่สี่สิบเนาะ
คร บ นี่ครับพี่น้อง แม่หนุ่ยเราเป็นคนรักเด็กเราเป็นคนชอบมาเปรียบเด็ก
<laughs> บ่
เออลืมถามนะตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วสิบหก
มาเว้าความจริง
ถึงสิบหกย่างสิบเจ็ดใช่ไหม
สิบเจ็ดเดือนกันยา
โอ้กอด
เอาเกิดเดือนเดียวกันบ่
ก็ไป
กับพ่อแหลมบ่
อายุเท่าไหร่นะ
โอ้พ่อแหลมสิงหาเว้ย
นึกว่าจำวันเกิดตัวเองไม่ได้
โอ
โอ้ย โอ้ยมันก็มันก็สิโพดดอก
้ยแม่เพิ่นก็โพดเนาะ
แม่นี่ละค่ะจำ
มวยแม่นี่แอดมินนี่แอดมินส่องให้นี่
เออ
แอดมินส่องให้นี่
แม่แม่แม่ค่ะจำวันเกิดลูก
อ่ะครับพี่น้องครับคลิปนี้พี่น้องรับทราบด้วยครับว่าคำว่าขาดตรงเนี่ยเป็น
ขาดตรงเออ
เออจากบ้านฮักเป็นกระเบื้องนี่ดอกกระเบื้องตลอดอยู่กับเราก็ต้องดูทุกความเคลื่อนไหว
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่ให้การต้อนรับ
แม่ โอ้คือดีเนี่ยสามหมื่นหกพันเนาะ
ให้การต้อนรับอีหลาฮักแพงอืม
ห้อย เมื่อนี้ก็สิบเจ็ดพันบ่มื่อนี้
ให้ความฮักความเมตตาอีหลา
สาธุค่ะ
เออเอา
สนับสนุนอีหลาด้วยดีตลอดมา
น่ารักอย่างนี้เสมอไปลูกเอ้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละเราก็มา
ฝากลูก ฝากเต้าอีกคนเด้อพี่น้องเด้อฝากเขาไปติดตามเพิ่นทางช่อง
ฮักแพง
ฮักแพงลำ
ฮัก
ลำเพลิน
เพลิน
แพงลำเพลิน
ออฟ
Official
Official เราพี่น้องสิหันษาไปกับน้องฮักแพง
เอามันนี่มันคือบอกเก่งเนี่ยปะเนี่ย
สิมีคลิป
เอามันนี่มันคือบอกเก่งเนี่ย
ม่วนๆสนุกสนานคลายเครียดให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงเนาะ พี่น้องสิคุยกับเขาบ่ฮู้เรื่องได้ถามว่าเขาไปติดตามทางช่องฮักแพง
เอา เดี๋ยวแม่นครับก่อนสิลงอีกรอบครับ
ลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้
ผมจะบอกให้ฟังนะ
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้า
ก่อนสิลงจะบอกให้ฟังนะพี่น้อง ถามอีกรอบนะ
ขอบคุณทุกการติดตาม
ไอ เอฟซีถามอีกรอบนะ
ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเป็นหนึ่งครับไปเป็นหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องฮักแพงและเป็น Official ค่ะ
เพิ่น เบิ่งดิเบิ่งงานเบิ่งเบิ่งเบิ่งจังหน่อย
โอ้
ตอนนี้เขามาหอดนานนะ
เพิ่น entertain เนอะ
ดี
เรียบร้อยแต่กันอยู่หนาเต้นค่ะ
เอามากวนเพิ่นดีกว่า เนาะเพิ่นถ่ายคลิปครับ
แม่หนุ่ยฟังจะข้าวก่อนสั่นพี่น้อง
ได้ครับพี่น้องเนาะ
ฟังจะข้าวก่อนค่อยสิลงเนาะ
แต่ว่าตอนนี้เขาขอคนหนึ่งค่ะ เอาแม่ว่าจะไม่กด โอ้ยแม่
เปล่าตัว
เร็วๆกดกดเร็วๆเอาไหม
เอาไว้แม่บ่ทันได้กดเพิ่นนะว่า
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องฮักแพงและเป็น Official
อ่ะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ว่าหัน
พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
หนูเบาไปแล้วหลายรอบแล้วว่าแม่หนู
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เขาอยู่หนา